สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะ เลือกไพ่เศียร108ให้ครบทั้ง5ใบก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่าชาวพฤษภได้เศียรอะไรกันบ้างส่วนใครที่ยังไม่รู้ลัคนาของตัวเองนะคะไปตรวจเช็คลัคนามาก่อนนะ เพราะว่าคลิปของอาจารย์ดูได้ทางลัคนาและราศีเลยนะคะ ถ้าไหนมันตรงกับเราวิธีแก้ไขโอเคที่คิดว่าเราทำได้ นะเราก็เอา ไปประยุกต์ใช้ ทั้งสองคลิปได้หรือว่าเอาทีละคลิปก็ได้แล้วแต่นะคะ อย่างนี้เอาตรงนี้ก็ได้ ทั้ง5เศียรนะคะเศียรที่จะอยู่กับคุณเลยเดือนนี้ที่คุณจะต้องเจอนะก็คือ เศียร หนุมาน นี่นะคะ เนี่ยเศียรหนุมานจะสถิตอยู่กับคุณทั้งเดือนเลยถ้าอาจารย์พูดถึงเรื่องหน้าที่การงานนะคุณจะได้งานชนิดแบบ งานเร่งงานเร็วงานรีบงานต้องได้เร็วงานด่วนงานอะไรแบบเนี้ยก็มีเรื่องปวดหัวเข้ามาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็ยังดีที่มีงานทำเนาะ แล้วก็42เป็นเศียร พระอิศวรแต่ว่าทำมาอยู่ในปางพระฤาษีนะเพราะว่ามีดอกลำโพงเป็นดอกลำโพงข้างบนนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นเศียรที่ ผสมกัน นะคะอันนี้ชื่อว่าปางอัฏฐานารีสวนถ้าเกิดว่าเป็นหุ่นเป็นรูปลอยก็จะเป็นแบบพระนารายณ์ครึ่งหนึ่งพระศิวะครึ่งหนึ่ง เดี๋ยววันหลังจะลองถ่ายรูปให้ดูว่าปางองค์ที่เป็นหุ่นจริงๆอ่ะจะเป็นยังไงก็จะเป็นปางยืนนะ ปางยืนแล้วก็ครึ่งหนึ่ง เป็นพระนารายณ์ครึ่งหนึ่งเป็นพระศิวะนะคะในเศียรก็เลยทำมาเป็นแบบนี้ นะคะเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นงูเป็นพระจันทร์นะคะแล้วก็เป็นรูปหน้าผู้หญิงอยู่ข้างบนหมายความว่าอะไรรูปหน้าผู้หญิงอยู่ข้างบนนี่ก็คือพระแม่คงคา พระแม่คงคานี่ก็คือพระจันทร์แล้วก็พญา อะไรนะพญาวาสุกีนาคราช ประมาณนี้ถ้าใครงงๆอ่ะนะอันนี้ก็บอกไว้ว่าเป็นพระแม่คงคาที่อยู่บนมวยผมของพระศิวะ นะ นี่ฝั่งแล้วก็จะเป็นพระนารายณ์นะสลับกัน แล้วก็สรุปก็คือได้เศียร ปู่กระไลโกดกับเศียรพระราหู ในเศียรพระราหูก็ออกมาบ่อยนะในเดือนกรกฎาคมหลายราศีแล้วนะคะแล้วอย่างหนึ่งก็มีสุริยคราสจันทคราสเกิดขึ้นด้วยคืออมจันทร์อมพระอาทิตย์นั่นแหละ แล้วก็ยิ่งต้องระวังถึงแม้ว่า ดาวพฤหัสจะเดินดีถึงวันที่27กันยายนนี้แต่ว่า มันมีคลาดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะนะก็ให้ระวังกันนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับทุกราศีถ้าใครจะหาฟังก็ไปฟังในคลิปที่อาจารย์ทำไว้แล้วกันนะคะก็มีคลิปแยกให้ ทีนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ งานนะคะ จะมีความโชคดีแต่เป็นงานที่ต้องเร่งรีบ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็ พยายามให้รอบคอบนะคือเร่งได้แต่ต้องรอบคอบงานจะได้ไม่เสียนะคะนะอย่ารีบจนเกินไปอย่า เรียกอะไรรีบร้อนลนอะไรเกินไปแล้วเดี๋ยวงานจะเสียนะคะ นะ แล้วก็ ในชีวิตส่วนตัวเนี่ย ของชาวลัคนาราศีพฤษภอะ ก็มีอะไรที่มันจี้ตูดลนไฟมากเลยในหลายๆเรื่อง ทั้งในเรื่องครอบครัวในเรื่องงานเรื่องเงินอะไรทุกอย่างเลยอะเหมือนมันจะประเดประดังให้รีบๆอะอย่างสมมุติว่า เราเป็นผู้ชายก็แล้วกันเอาเคสแบบว่าให้เห็น อย่างเราเป็นผู้ชายเราชอบผู้หญิงคนนึงเราไปจีบลูกสาวเขาเนี้ยเขาอาจจะตกลงว่าแบบ เนี่ยเดี๋ยวปลายปีเนี้ยคุณจะต้องมา มั่นลูกสาวชนะอะไรแบบเนี้ยแต่ทีเนี้ยพฤษภอาจจะแบบโหยเศรษฐกิจก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีเงินเก็บก็ยังไม่เยอะจะเอาอะไรไปซื้อทองทองก็แพง นะเราจะไปมั่นเขาต้องใช้เงินใช้ค่าสินสอด แหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้รีบๆลนๆแล้วนี่มันก็เหลืออีก6เดือนแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นในเกือบหลายๆเรื่องของชาวพฤษภไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องงาน นะคะแต่ว่าดูจากในไพ่เศียรทั้ง5ใบนี้คือ ทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาค่ะก็คือจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะว่า คุณได้เศียรพระอิศวรเนี่ยจริงๆเนี่ยเท่ากับเศียรครึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นปัญญามากนะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนฉลาดและปัญญามาก สามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่างเลยแต่ว่า บางทีสิ่งที่เราทำไม่ได้หรือสิ่งที่เราทำพลาดเพราะว่า มันอาจจะเป็นปัจจัยแปรผันแล้วก็สถานการณ์บางอย่างบีบบังคับให้เราทำไม่สำเร็จแต่จริงๆศักยภาพค่อนข้างสูง นะคะ สามารถทำได้นะก็ รู้แล้วกันนะคะว่างานอันไหนที่เราทำได้เราก็อาจจะ แตกแขนงขยายงานออกไปนะคะ ชาวพฤษภเนี่ย คนที่มีธุรกิจมีโอกาสที่จะมองเห็นช่องทางในอนาคตเพื่อจะสร้างรายได้เพิ่มหรือว่าแตกธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจครอบครัวนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงก็ในจังหวะนี้ปีนี้ให้รีบทำรีบวางแผนปูพื้นเอาไว้นะคะส่วนใครที่ ทำงานประจำมีโอกาสที่จะ ก้าวหน้าค่อนข้างสูงนะเพราะว่าเจ้านายเห็นว่า คุณสามารถดันได้โปรโมทได้เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งคนฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ทำงานไวด้วยนะค่อนข้างไวมากคือทำงานกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นใฝ่เรียนรู้อะไรพวกนี้นะคะก็จะสามารถทำให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้แล้วก็มี ชาวลัคนาราศีพฤษภในบางคนอาจจะได้งานใหม่ๆที่ ต้องเลื่อนขึ้นไปเป็นหัวหน้าเขาหรือไปสมัครงานใหม่แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีเลยตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบงานเกี่ยวกับคนต่างๆอะไรพวกนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำงานแล้วได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นตำแหน่งสูงๆที่ต้องคุมคนบริหารเรื่องคนอย่างเงี้ยก็ดูดีๆนะคะเพราะว่าในหน่วยงานของคุณเนี่ยอาจจะมีลักษณะแบบว่า คนเข้าคนออกค่อนข้างเยอะอย่างสมมติเด็กได้เด็กมาเด็กไม่ทุนเอาออกแล้วรับสมัครใหม่คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็ขอฝากไว้ถ้าเจอแบบนี้ก็ให้เทรนคนดีๆนะคือสอนดีๆสอนให้เขารักองค์กรเราเหมือนบ้านนี่แหละก็จะอยู่กับเรานานหน่อยนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็สังเกตนะเด็กใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทนงานกัน พอเวลาเขาเจองานหนักๆหรือเขาโดนกดดันอะไรนิดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยสู้งานเหมือนรุ่นอาจารย์หรือว่ารุ่นแบบ รุ่นที่แบบห่างเรานิดหน่อยอ่ะไม่เกินเนี้ยอาจจะแบบว่า30 40พวกเนี้ยก็จะทนงานอยู่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะไม่เกิน30เนี่ยก็ ไม่ค่อยทนงานเท่าไหร่แล้วนะถ้าเราเป็นหัวหน้างานก็ต้องอดทนนะคะ แล้วทีเนี้ยไพ่สองใบเนี้ยก็ได้เศียรพระราหูขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามันไปเกี่ยวพันกับงานเนี่ย อาจจะมีปัญหากับ ลูกน้องเราที่มีอายุน้อยกว่าระวังมีปากมีเสียงมีการแบบว่า ทะเลาะกันหรือว่าบางทีเราสอนเด็กแล้วเด็กเขาไม่เข้าใจเขาแบบว่าอีโก้เขาสูงไงเด็กรุ่นใหม่อะนะอาจจะเป็นแบบนั้นอ่ะอาจจะแบบย้อนสอนเราได้เงี้ยก็ให้ระวังนะให้แบบว่า ใช้คำพูดประนีประนอมแล้วก็ให้ใจเย็นเข้าไว้อีกส่วนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็ชาวลัคนาราศีพฤษภจะโดนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครือญาติ นะคะเพราะว่าเศียรพระราหูเกิดขึ้นนะให้ระวังนะในหมู่พี่น้องหมู่เครือญาตินะเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เรื่องทรัพย์สินบ้านรถที่ดินเงินอะไรก็ตามอ่ะอาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้อง แม้กระทั่งญาติพี่น้องคนนั้นอยู่ทางไกลก็ตามอ่ะ ก็จะมีปัญหามาได้นะคะนะแต่ว่า ชีวิตของชาวพฤษภโดยรวมก็ยังมีความสุขดีอยู่นะ ถ้าคุณขยันทำงานตอนนี้ชีวิตบั้นปลายสบายเพราะคุณได้เศียรปู่กระยาโกฏนะคะ นะ ชีวิต ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะที่เปิดจากหน้าไพ่เนี้ยนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีอารมณ์วูบๆวาบๆนะเป็นแบบ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกผีเข้าผีออกอ่ะอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนจาก ความเครียด นะด้วยเศรษฐกิจด้วยสังคมเรื่องการทำมาหากินพวกนี้จะทำให้คุณเป็นอารมณ์แบบว่า คุ้มดีคุ้มร้าย จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ ควบคุมอารมณ์และการด้วยการปฏิบัติธรรมนะอยู่กับบ้านก็ได้เช้ามาไปใส่บาตรกลางคืนก็สวดมนต์ไหว้พระ นะแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรการนั่งสมาธิจะสามารถควบคุมจิตควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมการกระทำของเราได้ทุกอย่างเลยนะกรรมทั้ง3วาระนะ มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมการนั่งสมาธิสามารถควบคุมได้หมดเลยนะคะ มันจะเป็นในช่วงเดือนกรกฎานี่แหละค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยในอารมณ์แบบนี้นะ แล้ว อารมณ์แบบนี้ก็ทำให้คุณใจร้อนด้วยอ่ะก็เป็นห่วงอยู่นะคะเรื่องการขับรถขับลาเรื่องการพูดคุยเรื่องงานหรือว่าจะไป present งานอะไรแบบนี้คุณถ้าคุณมีโปรเจกต์ที่ต้องไป present งานให้ลูกค้าให้อะไรเงี้ยคุณเตรียมนั่งสมาธิได้เลย นะแล้วก็จะทำให้คุณเกิดปัญญาแล้วคือคุณจะควบคุมสถานการณ์เกมตอนนั้นได้ นะคะพยายามนั่งสมาธิตุนตุนตุนไว้นะเพราะว่าพฤษภอาจจะเจอเรื่องที่ท้าทายเนี่ยในเรื่องงานค่อนข้างเยอะเรื่องครอบครัวก็ค่อนข้างเยอะ นะแต่สมาธิที่อาจารย์บอกก็คือว่าจะแก้ปัญหาในทุกๆอย่างได้เลย นะ ในส่วนของ เรื่องชีวิตโดยรวมเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภยังไปได้สภาพคล่องทางการเงินยังไปได้นะให้ระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายที่ อยู่ดีๆมันอาจจะมาโครมแล้วแบบว่าได้ใช้เงินก้อนใหญ่นิดนึงอะนะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ระวังอุบัติเหตุเรื่องการเดินทางเวลาเดินทางนะแล้วก็เน้นตอนมืดแล้วพระอาทิตย์ตกดินให้รีบเข้าบ้านเลยนะคะ ไม่ให้เดินทางตอนคืนนะอยากจะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะออกตี 2ตี 3ตี 4ไม่ต้องเลยให้พระอาทิตย์ขึ้นก่อน นะคะค่อยเดินทางพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บพฤษภต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะเพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดวงใครจะแจ็คพอตหรือว่าดวงใครจะดีในช่วงนั้นแต่ว่าในสิ่งที่ครูบาอาจารย์บอกมาเนี่ยบอกว่าห้ามเดินทางตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะแต่ถ้าใครโทรมาคุยเนี่ย ก็อาจจะบอกอะไรได้นะ ถ้าใครอยากให้ปรึกษาอยากให้เช็คดวงชะตาให้ก็ติดต่อแอดมินมาแล้วกันนะคะ จะพูดเยอะมากกว่านี้ไม่ได้แล้วจะใบ้ให้ว่า ให้ทำอะไรตอนพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น นะคะ นะ ระวังเรื่องมีปากมีเสียงส่วนสุขภาพเนี่ย ก็ยังดีอยู่นะชาวพฤษภเนี่ยนะคะก็ยังแข็งแรงอยู่ยังกระปี้กระเป๋ายังแข็งแรงยังเตะปี๊บดังอยู่นะอะไรหลายๆอย่างนะคะ ยกเว้นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว นะ คนมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ออดแอดมีมาบ้างนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วกันนะคะตามที่เราทำได้นะ อาจจะกินวิตามินเสริมกินยาบำรุงกินอะไรก็กินไปนะให้เราทราบสาเหตุนะคะเพราะว่าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้สุขภาพไม่ได้เลวร้าย ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ชาวพฤษภ บางคนนะอาจจะมี เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบกระทันหันก็มีด้วย นะอาจจะแบบว่า ย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ ตรงนี้อยู่ไม่ได้แล้วไอ้ข้างห้องมันเสียงดังอะไรเงี้ยต้องย้ายหอพักหนีอะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่การเปลี่ยนแปลงกระทันหันในชีวิตเกิดขึ้น นะคะแล้วก็ มีส่วนหนึ่งที่ต้องบอกก็คือ ระวังญาติผู้ใหญ่แล้วกัน ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอันนี้ก็ให้ดูแลท่านดีๆนิดนึงแล้วก็ให้ระวัง อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างเงี้ยหกล้ม วูบหรืออะไรพวกนี้นะคะก็ให้ระวังนิดนึงนะ อันอื่นก็หมดแล้วเอาบอกเรื่องสีนิดนึงแล้วกันชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วงของเดือนกรกฎาเนี้ย ให้เน้นสีขาว สีขาวสีขาวเหลือง นะแล้วก็สีส้ม สีส้มส้มอ่อนเป็นสีนำโชคสีทองแบบนี้นะคะได้ นะคะโอเค ก็ขอจบคำทำนายในเดือนกรกฎาไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าดูแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนามาก ก็ไปได้อยู่นะคะเอาละค่ะก็ใครดูของอาจารย์แล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญนะคะเพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณค่ะ